สวัสดีครับ อู่สอเจริญยนต์พามาดู คอยล์เย็นครับ dmax All New สองจุดห้า นะครับผม คันที่มีกลิ่นอับ เหม็นภายใน ตันมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการล้างแล้วจะมาถ่ายให้ดูนะครับผม ล้างคอยล์เย็นแบบถอดตู้นะครับ dmax All New dmax สองจุดห้า นะครับ สี่ เจ เค นะครับ รถมีกลิ่นอับ เหม็นครับเพราะว่าหมูเข้าไปทำรังข้างในครับผม เกิดสิ่งสกปรกเกาะเต็มเลยนะครับผม หรือออกมาทำความสะอาด ในการล้างนะครับผม ดูนะครับสิ่งสกปรกสิ่งสกปรกที่ออกมาจากคอยล์เย็นนะครับผม สกปรกมากนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ คอยล์เย็น ที่สกปรกสกปรกเมื่อกี้นะครับผม ทำการล้างแล้ว ขาวสะอาดนะครับ พร้อมส่ง